สวัสดีค่ะ พบกันกับ Insight เอ ไอ Brief วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์ล่าสุดที่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากๆค่ะ คือวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเนี่ย ทั้งนายกแพทองธาร แล้วก็อดีตนายกฮุนเซนของกัมพูชา ต่างก็ลงพื้นที่ชายแดนพร้อมกันเลย ก่อนไปต่ออย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าจับตาดูมากครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นเอ่อท่ามกลางบรรยากาศที่ก็ตึงเครียดอยู่แล้วเนาะ ทั้งเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แล้วก็เรื่องที่ไทยเราเพิ่มความเข้มงวดตรงชายแดน การที่ผู้นำระดับสูงเอ่อลงพื้นที่วันเดียวกันแบบนี้ มันต้องมีนัยยะอะไรบางอย่างแน่ๆครับ
ค่ะ เรามาลองแกะดูข้อมูลกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากฝั่งไทยเราก่อนนะคะ ท่านนายกแพทองธารเนี่ยก็มีกำหนดการไปที่สระแก้วอรัญประเทศ หลักๆก็คือไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่พบปะประชาชน แล้วก็เอ่อแน่นอนว่าคงคุยเรื่องมาตรการชายแดน โดยเฉพาะเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ข้อมูลบางแหล่งก็ชี้ว่าอาจจะถือโอกาสนี้กระชับความสัมพันธ์กับทางกองทัพด้วยหรือเปล่าหลังจากมีประเด็นก่อนหน้านี้ค่ะ
ครับ ขณะเดียวกันเลย วันเดียวกันเป๊ะ ทางฝั่งกัมพูชา สมเด็จฮุนเซน ซึ่งตอนนี้ท่านเป็นประธานวุฒิสภาแล้วนะครับ ก็ไปปรากฏตัวที่ชายแดนฝั่งตรงข้าม แถวแถวๆจังหวัดอุดรมีชัย จังหวัดพระวิหารเอ่อที่น่าสนใจคือไปแบบไม่มีข่าวล่วงหน้าเลย แล้วก็ใส่ชุดทหารเต็มยศ ห้า ดาวเลยนะครับ เดินทางด้วยฮอพอไปพบปะทหารประชาชน สื่อกัมพูชานี่ โอ้โห ประโคมข่าวใหญ่โตเลยครับ
โห มาแบบเซอร์ไพรส์เลยนะคะ แถมยังชุดทหารเต็มยศ ในวันเดียวกับนายกเราเป๊ะเลย อันนี้ดูจงใจมากๆเลยนะคะ เหมือนส่งสัญญาณอะไรแรงๆ หรือเปล่า ยิ่งข้อมูลบอกว่าก่อนหน้านั้นแค่วันเดียว คุณฮุนมาเนต นายกคนปัจจุบัน ลูกชายท่านฮุนเซน ก็เพิ่งไปแถวนั้นในชุดทหารเหมือนกัน
ชัดเจนครับ อันนี้เป็นการส่งสารทางการเมืองที่เอ่อค่อนข้างชัดเจนมากๆ การที่ทั้งพ่อทั้งลูกปรากฏตัวในเครื่องแบบทหารในช่วงเวลาแบบนี้ มันเป็นการแสดงพลัง แสดงความเอ่อไม่พอใจในสถานการณ์บางอย่าง แล้วก็เป็นการปลุกขวัญกำลังใจทหารประชาชนฝ่ายตัวเองด้วย เหมือนต้องการจะบอกว่าผู้นำระดับสูงสุดเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆนะครับ
แล้วต้นตอความตรึงเครียดรอบนี้ล่ะคะ นอกจากเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เราทราบๆกันอยู่ มีประเด็นอื่นอีกไหมคะ ข้อมูลที่เราได้มาเหมือนจะพูดถึงเหตุยิงกันด้วย
ครับ มีรายงานจากฝั่งกัมพูชานะครับที่เขาอ้างว่าเอ่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีทหารไทยยิงทหารกัมพูชาเสียชีวิต ซึ่งทางไทยเราก็ปฏิเสธไปแล้ว เรื่องพวกนี้บวกกับปัญหาเดิมๆ เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุให้กองทัพไทย โดยแม่ทัพภาคที่ หนึ่ง ที่ สอง ท่านประกาศปรับเวลาเปิดปิดด่านชายแดนหลายจุด ซึ่งผลกระทบตรงๆ เลยก็คือประชาชน การค้าขาย การข้ามแดนมันก็เอ่อยากขึ้นลำบากขึ้นมากครับ
ประเด็นนี้ก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะคะ การตัดสินใจเรื่องสำคัญอย่างการปิดเปิดด่านเนี่ย มันกระทบหลายอย่างเลย ทั้งความมั่นคง เศรษฐกิจ สังคม มันควรจะมาจากมุมมองของกองทัพอย่างเดียว หรือว่าเออควรจะเป็นภาพรวมจากส่วนกลางอย่างสภาความมั่นคง เอ อาร์ ซี มาดูให้รอบด้านกว่านี้ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ข้อมูลที่เรามีก็ตั้งข้อสังเกตคล้ายๆกัน คือการจำกัดการเข้าออกด่านเนี่ย มันอาจจะเป็นเครื่องมือเอ่อกดดันได้แหละครับในระยะสั้น แต่ว่ามันควรจะต้องทำควบคู่ไปกับการเจรจาด้วยนะ คือต้องรีบเจรจาไม่ควรปล่อยให้มันยืดเยื้อจนกระทั่งประชาชนเดือดร้อนมากๆ เพราะมันอาจจะบานปลายกลายเป็นความขัดแย้งระดับประชาชน หรือว่าไปกระตุ้นกระแสชาตินิยมที่ไม่เป็นผลดีกับใครเลยครับ
นอกจากผู้นำจะลงพื้นที่เองแล้ว ทางฝั่งกัมพูชามีการเคลื่อนไหวอื่น ๆ อีกไหมคะ อย่างเช่นเอ่อข้อมูลจาก Fresh News ของกัมพูชาเอง บอกว่ามีการเคลื่อนย้ายกำลังทหารอาวุธมาที่ชายแดนด้วย
ใช่ครับ มีรายงานเรื่องการเคลื่อนย้ายกำลังพลยุทโธปกรณ์มาจริงครับ แต่ว่าทั้งทางฮุนเซนและฮุนมาเน็ตก็ออกมาให้ข่าวเหมือนกันนะ ว่าเป็นการเตรียมพร้อมป้องกันตัวเอง ไม่ได้มีเจตนาจะรุกรานใคร แต่ขณะเดียวกันก็มีการระดมการสนับสนุนจากประชาชนด้วย ทั้งเงินบริจาค ทั้งเสบียงส่งไปให้ทหารที่ชายแดน และก็มีรายงานการอพยพประชาชนบางส่วนด้วยครับ
อือหือ ดูเหมือนสถานการณ์จะค่อนข้างเอ่อตึงเครียดจริงจังนะคะ แล้วมีอีกประเด็นที่ข้อมูลเราพูดถึงแล้วน่าสนใจมากคือเรื่องน้ำมันค่ะ ที่ทางกัมพูชาประกาศว่าจะไม่ซื้อน้ำมันจากไทย แต่ว่ามีข้อมูลจากเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ เขาอ้างข้อมูลการเดินเรือ Marine Traffic บอกว่ายังเห็นเรือบรรทุกน้ำมันจากไทย ไปจอดรอส่งน้ำมันที่ท่าเรือสีหนุวิลอยู่เลย อันนี้มันยังไงกันแน่คะเนี่ย
ครับ จุดนี้น่าวิเคราะห์มากครับ มันเป็นไปได้หลายอย่างนะ อย่างแรกก็อาจจะเป็นการประกาศเพื่อเออปลุกกระแสชาตินิยม สร้างภาพลักษณ์ว่าลดการพึ่งพาไทย แต่ในทางปฏิบัตินี่เอ่ออาจจะยังต้องซื้ออยู่ เพราะมันจำเป็น หรือมันอาจจะซับซ้อนกว่านั้น คือมีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเข้ามาเกี่ยวด้วยหรือเปล่า ข้อมูลบางส่วนก็ชี้ไปในทำนองว่า ไอ้ภาวะที่ดูเหมือนจะขาดแคลน หรือต้องไปหาแหล่งซื้อใหม่ที่อาจจะแพงขึ้นเนี่ย คนที่ได้ประโยชน์อาจจะเป็นกลุ่มธุรกิจพลังงานในกัมพูชาเอง ซึ่งก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกลุ่มผู้มีอำนาจนะครับ
โหซับซ้อนเหมือนกันนะคะ ในสถานการณ์ที่ข้อมูลมันดูสับสนแบบนี้ การสื่อสารนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เห็นว่ามีเรื่องข่าวปลอมออกมาด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ มีข่าวลือออกมาว่าฮุนเซนบินไปสิงคโปร์เพื่อเจรจาซื้อน้ำมัน ซึ่งทางโฆษกรัฐบาลกัมพูชาก็รีบออกมาปฏิเสธแล้ว นี่เป็นตัวอย่างว่าข้อมูลที่มันผิดๆหรือคลาดเคลื่อนเนี่ยมันแพร่ไปเร็วมาก ในภาวะแบบนี้ข้อมูลที่เรามีก็เลยเสนอว่าฝ่ายไทยเราเองเนี่ยก็ควรจะต้องสื่อสารยุทธศาสตร์ ข้อเท็จจริงต่างๆ ให้ชัดเจน ทั้งกับประชาชนเราเอง ประชาชนกัมพูชา และก็ประชาคมโลกด้วย ทั้งเรื่องมาตรการชายแดนที่เราทำไป หรือจุดยืนเรื่องการเจรจาของเรา หรือข้อเท็จจริงเรื่องน้ำมัน เพื่อลดความเข้าใจผิดต่างๆ ลงครับ
ฟังดูแล้วมันซับซ้อนหลายชั้นเลยนะคะ แล้วเอ่อจากข้อมูลทั้งหมดที่เรามีเนี่ย มันพอจะชี้ทางออกหรือแนวทางคลี่คลายสถานการณ์นี้ได้บ้างไหมคะ
หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือต้องดึงกลับมาที่โต๊ะเจรจาให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นกลไกระดับท้องถิ่น อย่างพวก อาร์ บี ซี คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค หรือระดับชาติ จี อี บี ซี ต้องรีบเปิดช่องทางการพูดคุย เพื่อลดความตึงเครียด ลบความหวาดระแวง แล้วก็หาทางกลับสู่สภาวะปกติให้เร็วที่สุดครับ การใช้แต่แรงกดดันอย่างเดียว โดยที่ไม่เปิดการเจรจาเลยเนี่ย มันอาจจะนำไปสู่ความเสียหายที่มันบานปลายออกไปอีก โดยเฉพาะกับประชาชนธรรมดาที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยครับ
สรุปแล้วสถานการณ์ชายแดนตอนนี้ก็เลยเป็นเหมือนส่วนผสมของหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งการเมือง การทหาร เศรษฐกิจ แล้วก็สงครามข้อมูลข่าวสารด้วย ซึ่งกระทบชีวิตคนจริง ๆ เลย
ใช่ครับ และคำถามสำคัญที่ข้อมูลพวกนี้ทิ้งไว้ให้เราคิดต่อก็คือ แล้วยุทธศาสตร์ของไทยเราในการรับมือเรื่องนี้ ทั้งระยะสั้น ระยะยาวเนี่ย มันชัดเจนพอไหม เป็นเอกภาพไหม รอบด้านพอหรือยัง แล้วเราจะผสมผสานมาตรการกดดัน กับการเปิดประตูเจรจายังไงให้มันได้ผล โดยที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนมากเกินไป แล้วก็ไม่ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในระยะยาวด้วยครับ
ไลค์กดแชร์ แล้วกลับมาพบกับการวิเคราะห์มันๆ แบบนี้ใหม่ ขอบคุณค่ะ